ไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยิน ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว เย็นไหมลูก เออเย็นก็เล่นลูก กันต้าลงไปเลย เออ เย็นไหมลูกโอ้ไฟ อืมเดินไม่ได้ลูกมันจะตก อืม เออเออ อย่าเดินนะลูกระวังหกล้มนะ ไม่เอาพลอยขวัญ อืม เออน้ำเหรอเออ ไป ออกแล้วมันออกแล้ว อืม เออ อืม ยิ้มยิ้มลูกหนึ่งสองสามอ่ะชื่อหนึ่งสองนิ้วยิ้ม ยิ้ม เอ้ยธรรมชาติชอบไหมลูก ชายขวัญชอบไหม เย็นดีไหมลูก เออเอาเอาวิดน้ำวิดน้ำเออ เออ เออ ปลากับน้องไป ปลาอยู่ไหนลูก ปลา ไปดูปลากันลูกมีปลาไหม หืม มีมีปลากันไหม หืม มีปลาไหมลูก หืม มีปลาไหม มีปลาไหมลูกเล่นไหม เออ ลูกมีปลาไหมเนี่ยปลานี่ไงไปขอนปลาลูกมาดูปลาลูก นี่ไง มันปลา ปลาเยอะอยู่ นี่นี่นี่ตามมาตามมา ดู ระวังตกนะลูก นี่ปลาเนี่ย โอ้ยปลา ปลาเยอะอยู่ หืม ก็ มีน้ำตกด้วยครับมันเป็น ฝายครับ ฝายชะลอน้ำฮะ ก็ อืม ลูกเอ้ยตกตกลูก อ้าว เรามาเที่ยวกางเต็นท์ อืมอ่ะ เดินไปลูกเดินไปขึ้นสะพานไปไปดูปลา ไปดูปลาลูกปลาอยู่ไหนปลา เออระวังตกนะลูกระวังตกนะ อืม มาต้ามาดูปลาลูกมาดูปลา อืม อืม ปลาครับมาดูบรรยากาศอืม สวยงามครับ ตอนเช้าๆนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้นนะครับ จันทบุรีนะครับ อำเภอ แก่งหางแมวนะครับก็บรรยากาศธรรมชาติก็ สวยงามครับตอนเช้าครับบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ก็มีคนมากางเต็นท์นะครับ ก็ นี่เต็นท์ของเราครับ โอเคนะครับซื้อมาสองพันหก อาต้าพึ่งลูกพึ่ง มีลานกางเต็นท์ เขียวขจีนะครับเป็นหญ้าโอ้นุ่มครับ นะครับบรรยากาศธรรมชาติครับกลางคืนก็จะมีช้าง บางวันก็เจ้าที่บอกจะมีช้างออกมากินหากิน ตรงลานข้างหน้านะครับ ก็จะมีแม่น้ำกั้นนะครับ
สองหนู เออใส่ดีๆ
เราไม่ได้ตั้งใจมากางเต็นท์นะครับแต่รถมันติดนะครับ นี่ครับบรรยากาศเต็นท์ครับ ดูครับ ครับ ครับ
เท้ารับลูกสาวหน่อยลูกเท้าอ่ะ
โอเค
ไปได้ไป
มาตาตามา
ไป
ระวังรถตกนะลูก มาขวัญ มาดูฝั่งนี้ลูกมาดูไฟขวัญ สนุกเลย อืม อืม พระขวัญหันหน้ามาลูก เออพระขวัญหันหน้ามาลูก แต่เอามาถ่ายรูปของน้องหน่อย บรรยากาศตอนเช้าครับ ก็โอเคนะครับ แต่กลางคืนก็ร้อนอยู่ในช่วงนี้ครับ อากาศอุณหภูมิก็ดึกๆมากครับ ตีหนึ่งตีสองค่อยเย็นนะครับ ตรงนี้ไม่มีที่นี่ไม่มีสัญญาณเน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตทุกค่ายเลยครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ไม่มีสัญญาณเลย อืม อืม ก็ต้องทำใจนะครับ ไม่มีสัญญาณเน็ต